上的剑一点也不沉，很温暖。审判的尊严，拔剑。
อื้อหือ มันมาอีกแล้วเด็กเส้นของช่องเรา
当流星划过天际，
อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันเลยครับ เคียน่าร่างใหม่
人们纷纷许下愿望，
ซึ่งร่างนี้เป็นประเภทพลังจิต
只因它的光芒
ใช้อาวุธประเภทปืนเหมือนเดิม
如此耀眼。
แต่ที่เปลี่ยนคือเวลาต่อสู้จริงครับ
旅途。也曾迷失方向，
ใช่แล้วลูกศิษย์ตามอาจารย์
在夜色中
แล้วมันธาตุอะไรกันเนี่ย
踽踽独行。
แต่เดี๋ยวเอ๊ะ ชื่อเราคุณกันเนี่ย
Herrscher of Frameshion.
อือหือแบบนี้คงหิวตังค์สุดๆไปเลย
可它依旧在飞，努力飞过这片冰冷孤寂的长夜。
ทั้งผมทั้งไอจัง คงผิดหวังกันหลายๆคนสิท่าอุตส่าห์นึกว่าฮิมิโกะจะกลับมา
这是属于他的故事，
สงสัยคงเหลือแต่ภาพสะท้อนแล้วมั้งเนี่ย
是一颗流星拂晓的旅途。
ซึ่งใครที่รู้กันดีครับว่าผมอวยฮัชเชอร์ มันคงจะสุดยอดไปเลยถ้าผมมีเพชร แต่เดี๋ยว แต่เดี๋ยวก่อน นี่มันเซิร์ฟ beta นี่ กลับมาเซิร์ฟหลักแป๊บ สงสัยคราวนี้ผมคงงานเข้าจริงๆแล้วมั้งเนี่ย สถิติเฮอร์เชอร์ของผมยังคงเหมือนเดิมไหมเนี่ย แถมยังมีเอลตัวใหม่มาอีก อือหือ อยากได้ ดูสิครับ สลินนี่ยังแปะธาตุผิดอยู่เลย ทั้งนี้ทั้งนั้น ทุกคนต้องอย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วคลิปบ้าๆแบบนี้จะออกมาอีก แล้วผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ